ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้แหม่มก็พาคุณผู้ชมนะคะมาชมการทำงานของพี่นัทนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่นัทก็ได้มาซักผ้าที่ร้าน Wash Express นะคะคุณผู้ชมอาจจะสะกดแบบว่าสำเนียงไม่ได้นะคะคุณผู้ชมคะซึ่งสาขาที่นี่นะคะเขาจะอยู่ที่โคกสูงนะคะตำบลโคกสูงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ พี่นัทจะเป็นผู้เชี่ยวชาญมากๆเลยนะคะในการใช้เครื่อง <laughs> ซักผ้าหยอดเหรียญ เป็นผู้เชี่ยวชาญมากๆอันนี้แหม่มต้องขอยกนิ้วให้เลยนะคะแหม่มไม่กล้าที่จะก้าวก่ายงาน <laughs> ของพี่นัทอะไรโชว์ราชบุรี อ๋อคนขยัน 2023 นะคะมาจากราชบุรีเขาเป็นคนขยันตั้งแต่อดีตนะคะแล้วก็ขยันปัจจุบันนี้นะคะ 2023 และเขาก็จะขยันตลอดไปนะคะคุณผู้ชม <laughs> ดูหน้าคนขยันตลอดไปนะคะคุณผู้ชม อันนี้แหม่มชื่นชมจริงๆนะคะพี่นัทแหม่มชื่นชมพี่นัทนะคะแล้วก็แหม่มไม่กล้าที่จะก้าวก่ายงานตรงนี้ของพี่นัทเลยนะคะเพราะว่าแหม่มกลัวแหม่มทำได้ไม่ดีเท่ากับพี่นัทค่ะฉะนั้นหน้าที่ตรงนี้ก็มอบหมายให้พี่นัทเป็นคนดูแลนะคะซึ่งพี่นัทมีความเชี่ยวชาญมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องซักผ้านะคะคุณผู้ชมและการใช้เครื่องอบผ้านะคะแหม่มไม่เคยใช้เลยนะคะทำไม่เป็นเลยค่ะ แล้วก็พี่นัทนี่คล่องมากๆเลยนะคะซักผ่านอะไรนะพี่นัทใช้แอปด้วยเหรอหรือว่าไงนะ รีวิวหน่อย
ไม่
รีวิวหน่อยค่ะ
ไม่พูดแล้ว
รู้สึกว่าคนขยันจะเหงื่อแตกแล้วนะคะคุณผู้ชมตอนนี้คนขยันจะเหงื่อแตกแล้วนะคะเขาก็กำลังพับผ้านะคะเดี๋ยวขอจับหน่อยค่ะว่าผ้ามีความร้อนมากน้อยแค่ไหนพี่นัทแบบว่าเหมือนไม่ค่อยร้อนเท่าไรเลยนะ ใช่ไหม
อืม
ไหน
นี่
อะร้อนโอ้ร้อนมากเลยอันนี้พี่นัทอยากโชว์เสื้อใหม่นะคะคุณผู้ชมแหม่มซื้อให้พี่นัทที่ตลาดนัด ของวัดนะคะเขามาขายทุกวันอังคารตัวละเท่าไรนะพี่นัทอันนี้แหม่มจำไม่ได้แล้วอะ100กว่าบาท <laughs> โอ๊ย60เหรอพูดไปเรื่อยอันนี้นะคะน่าจะประมาณ100กว่าบาทนะคะ100กว่าบาทหรือ100เดียว <laughs> จำไม่ได้แล้วค่ะตัวเนี้ย นะคะก็ไม่เกิน200นะคะราคานี้คือไม่เกิน200บาท นะคะ พี่นัทก็เอามาซักให้ทั้งหมดแต่ว่าแหม่มก็ช่วยแบ่งเบาพี่นัทนะคะคือแหม่มช่วยแยกผ้าค่ะ แยกผ้าขาวแล้วก็ผ้าสีนะคะคุณผู้ชมซึ่งผ้าที่ไม่ควรจะใช้เครื่องปั่นนะคะแหม่มก็จะต้องซักมือนะคะคุณผู้ชมซึ่งก็จะมีเฉพาะเสื้อผ้าของแหม่มเองส่วนของพี่นัทก็คือซักปั่นรวมกันไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าสีหรือผ้าอะไรก็ตามซักไปเลยค่ะไม่ต้องแยกนะคะ นี่นะคะ ก็เลยซักไปด้วยกันไปเลยค่ะ เพราะสีก็ไม่ตกอยู่แล้วนะคะ นี่พี่นัทกำลังพับผ้านะคะคุณผู้ชม ตอนนี้พี่นัทก็กำลังพับผ้าอยู่นะคะ นี่แหม่มก็จะถ่ายบรรยากาศของการมาซักผ้านะคะ ช่วงเวลาดึกแล้วนะคะ วันนี้ช่วงเวลาดึกแล้วก็เหลือเราคันเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะ เหลือรถเราคันเดียวนะคะ เนี่ยเขาก็จะเป็นร้าน Wash Express นะคะ Wash Express พี่นัทชอบมาซักที่นี่เขาก็จะมีที่จอดรถนะคะ สะดวกสบายมากๆเลย อยู่ติดถนนสุรนารายณ์ขาเข้าตัวโนนไทยหรือว่าขาไปชัยภูมินั่นเองนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้เขาก็จะมีที่จอดรถให้นะคะ แล้วก็มีที่นั่งนะคะ เมื่อสักครู่นี้แหม่มก็นั่งทานข้าวกับพี่นัทนะคะ ระหว่างที่เรารอเครื่องซักผ้า ตอนนี้มีรถเราคันเดียว คนอื่นเขาซักหมดไปแล้ว เหลือพี่นัทคนเดียวนะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะเขาก็จะมีโต๊ะนะคะให้เรานั่งนะคะ มีพัดลมนะคะคุณผู้ชมค่ะ พัดลมก็จะสโลว์นิดนึง เมื่อกี้บอกให้พี่นัทเปิดแรงกว่านี้ได้ไหม พี่นัทบอกว่ามีอยู่ปุ่มเดียวนะคะ ก็เอ๊ะหรือว่าอันนี้ก็เร็วกว่านะ ทำไมอันนี้ช้ากว่า ไม่แน่ใจนะคะ เครื่องซักผ้าเขาก็จะมีตั้งแต่ โอ้ อันนี้เครื่องใหญ่มาก 27 กิโล อันนี้เครื่องใหญ่นะคะคุณผู้ชม 27 กิโลนะคะ เครื่องใหญ่มากเลย แล้วก็จะมีเครื่อง 14 กิโลกรัม มี 14 กิโลกรัมด้วยนะคะ แล้วก็จะมี 9 กิโลกรัมนะคะ อันนี้จะมีไซส์แบบ 9 กิโลกรัมนะคะ คุณผู้ชม ซักผ้าผ่านแอปลด 10 บาทนะคะ มี 9 กิโล 50 บาท มี 14 กิโล 70 มี 27 กิโล 110 บาทนะคะ พี่นัทเมื่อกี้พี่นัทใช้ไซส์ไหน 70 บาท พี่นัทใช้ 14 กิโล 70 บาทนะคะ 2 เครื่องหรือเปล่าเป็น 140 <laughs> เพราะว่า 27 กิโลแค่ 110 บาท แล้วพี่นัทใช้ 2 เครื่องหรือเปล่าเป็น 140 ก็พัดลมร้อนไงคะ นี่นะคะคุณผู้ชม พี่นัทบอกว่าพัดลมไม่โดนพี่นัทเลย รู้สึกร้อนมากนะคะ ตอนนี้ รู้สึกร้อนมาก แล้วก็เขาก็จะมีเครื่องซักผ้าจะอยู่ด้านนี้นะคะคุณผู้ชมคะ แล้วก็จะมีเครื่องอบผ้านะคะ เครื่องอบผ้าก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะคะ แล้วแหม่มก็จะต้องบอกคุณผู้ชมด้วยว่าแหม่มไม่ชำนาญเลย ใช้ไม่เป็น
เราจะรู้ทันทีว่า กำไรของแต่ละ นั่นแหละก็
<laughs> ทำไมคะ แล้วเป็นยังไงคะ
เขาจะไปประณามอย่างยิ่ง
ไม่จริงค่ะ ไม่จริงค่ะ ไม่มีใครที่จะต่อว่าเราเช่นนั้นนะคะ เพราะว่าเขาทำสถิติมาแล้วนะคะว่า ลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้านเขานะคะ จะมีผู้ชายเป็นส่วนใหญ่
รู้ได้ไง
<laughs> เขาได้ทำสถิติมาแล้วค่ะพี่นัทลูกค้าที่ใช้บริการร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนี้นะคะ ต้องเป็นผู้ชายส่วนใหญ่ค่ะ ส่วนผู้หญิงก็คือมานั่งให้กำลังใจ <laughs> น่าจะเป็นแบบนั้น
รู้ได้ไง
อันนี้เราดูจากสถิตินะคะคุณผู้ชม และตรงนี้นะคะเขาก็จะมีให้หยอดเหรียญหรอหรือว่าอย่างไรนะคะ กดปุ่มเลือกสินค้าที่ต้องการหยอดเหรียญเพื่อชำระนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำยาซักผ้านะคะหรือเปล่า น้ำยาซักผ้าแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ต้องแจ้งคุณผู้ชมนะคะว่าแหม่มใช้ไม่เป็นนะคะ ไม่เคยใช้เลยทำไม่เป็นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็จะมีตรงนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องแลกเหรียญนะคะ เครื่องแลกเหรียญก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าแจ้งปัญหาภายในร้านนะคะ แจ้งปัญหาพี่นัทตอนนั้นน่ะที่พี่นัทใช้แล้วก็เหมือนว่าเหมือนพี่นัทเสียตังค์ไปแล้วแล้วก็เครื่องไม่ทำงานใช่ไหมคะตอนนั้นน่ะแล้วเขาก็โอนมาคืนให้ใช่ไหมคะ100บาทเนาะนี่นะคะพี่นัทก็เคยประสบปัญหานะคะคุณผู้ชมที่ชำระเงินไปแล้วแต่ว่าเครื่องไม่ทำงานนะคะก็เขาก็โอนคืนมาให้100บาทภายใน24ชั่วโมงนะคะน่าจะประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะเขาก็จะมีราคาอบผ้าด้วยเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูราคาของเครื่องอบผ้ากันขนาด14กิโลกรัมนะคะอบผ้า50บาท
อืม
จ๋า25นาที25นาทีแล้วก็20กิโลกรัม70บาท30นาทีนะคะเขาบอกว่าต่อเวลาอบได้10บาทอีก6นาทีการต่อเวลาอบจะทำได้เมื่อเครื่องอบผ้าทำงานอยู่เท่านั้นนะคะวิธีการใช้งานเครื่องอบผ้าเขาก็จะมีบอกนะคะขั้นตอนที่1นะคะใส่ผ้าเข้าเครื่องอบและล็อกฝาปิดขั้นตอนที่2กดปุ่มเลือกอุณหภูมิการอบให้ตรงตามเครื่องที่ใช้งานนะคะขั้นตอนที่3หยอดเหรียญตามราคาที่แสดงขั้นตอนที่4กดปุ่มเริ่มเพื่อเริ่มการทำงานอันนี้เขาก็จะมีข้อหมายเหตุไว้ว่าขณะที่เครื่องอบผ้าทำงานสามารถเปิดฝาเครื่องอบผ้าได้ตัวถังจะหยุดหมุนอัตโนมัติเพื่อเช็คสถานะของผ้าและในขณะที่เครื่องยังไม่หมดเวลาสามารถหยอดเหรียญเพิ่มเพื่อต่อเวลาการอบผ้าได้นะคะคุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นขั้นตอนทั้งหมดของการซักผ้านะคะซึ่งพี่นัทเป็นผู้เชี่ยวชาญมากๆเขาชอบมาซักที่นี่นะคะคุณผู้ชมฉะนั้นทางร้านก็มีบัตรสมาชิกให้เขาด้วย แนะนำ <laughs> แนะนำทางร้านนะคะ เปิดบัตรสมาชิก VIP ให้พี่นัทได้เลยนะคะ เพราะว่าพี่นัทซักประจำแล้วตอนนี้เหงื่อท่วมมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เหงื่อท่วมมากๆเลยนะคะ พัดลมเบาเกินนะคะคุณผู้ชมค่ะ รู้สึกว่าพัดลมทำงานแบบ slow motion ไปหน่อยนะคะ ไม่เขาเรียกอะไรไม่รองรับเหงื่อของพี่นัทเลย นี่นะคะ พัดลมแบบ slow นิดนึงนะคะ แต่ว่าบรรยากาศก็โล่งโปร่งสบายนะคะคุณผู้ชมตอนนี้พี่นัทก็กำลังจะสรรเสื้อผ้านะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ซึ่งเราอยู่ที่ตัวอำเภอโนนไทยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าร้านที่พี่นัทชอบมาซักก็ต้องแจ้งคุณผู้ชมตามความเป็นจริงเลยว่าที่นี่ อะไรนะคะ
เราอยู่ไม่ได้อยู่โนนไทยอะตอนนี้
เราอยู่โนนไทย
ตอนนี้เราไม่ได้อยู่โนนไทย
ทำไมคะ
ตอนนี้อยู่
โคกวดอะไร อันนี้เรามาซักที่โคกสูง <laughs> คุณผู้ชมคะ คนบางคนนะคะ อยากจะมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น แต่เขาเป็นคนที่อยู่จังหวัดราชบุรี แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาเรียกว่าโคกสูงนะคะ เขาพยายามจะแสดงความคิดเห็นว่าเราอยู่ที่โคกกรวด ไม่ใช่นะคะ ตรงนี้เรามาซักผ้าอยู่ที่ตำบลโคกสูงนะคะ ติดถนนสุรนารายณ์นะคะคุณผู้ชม ทางไปชัยภูมิค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราใช้บริการอยู่เพียงผู้เดียวนะคะคุณผู้ชมไม่มีใครเขามาซักตอนนี้นะคะเขาไปหลับไปนอนกันหมดแล้ว <laughs> แล้วพี่นัทยังไม่ซักเสร็จเลยนะคะณปัจจุบันนี้คุณผู้ชมคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชมวันนี้แหม่มก็พามาชมบรรยากาศของการซักผ้านะคะพี่นัทครองตำแหน่งลูกค้าดีเด่นคนเดียวเลยค่ะวันนี้ เพราะว่าคนอื่นเขาซักหมดแล้วอะแต่มีพี่นัทอันนี้คนอื่นซักอยู่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ของเรานะของเราหมดแล้วอ้อยังมีคนซักอยู่นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเขาปั่นไว้แล้วเขาก็ค่อยมาเอาออกจากเครื่องหรือเปล่านะคะ ตามเวลาประมาณนี้นะคะ เราจะอยู่กันที่ร้าน Wash Express นะคะ Wash Express นะคะ ราคาเริ่มต้น 50 บาท จนถึง 110 บาทนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ตอนนี้พี่นัทก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หากถูกใจคลิปของแหม่มก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ มีคลิปให้รับชมหลากหลายมากๆเลยนะคะ เป็นในเรื่องของชีวิตประจำวันนะคะ การท่องเที่ยวนะคะ การทำอาหารนะคะ หรือว่าการทำบุญความบันเทิงก็มีนะคะ ฉะนั้นช่องของเราเนี่ยจะเป็นช่องรวมมิตรเลยก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชมคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ